สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ถั่วฝักยาวผัดกะปิกุ้งสดครับ แล้วเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ก็จะมีใบแมงลัก มีถั่วฝักยาว เป็นวัตถุดิบที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ แล้วก็จะมีมะนาว พริกชี้ฟ้า กระเทียม หอมใหญ่ หมูบด หมูบดนะครับ แล้วก็กุ้งสดนะฮะ เมนูนี้อร่อยแน่นอนครับ ทำตามได้เลย ที่ลืมไม่ได้ก็จะเป็นกะปินะครับ อันนี้ต้องใช้แน่ๆ เดี๋ยวเราจะมาโขลกกระเทียมพริกกะปิ ให้เข้ากันนะครับ พอละเอียด พอหยาบนะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ปรุงรสในครกเลยครับ ปรุงด้วยมะนาวก่อนนะ ดูๆไปก็จะเหมือนกับน้ำพริกกะปินะ คล้ายๆกัน ตามด้วยน้ำปลานะครับ ชิมฮะ ตามชอบนะครับผม ชิมเอาฮะ น้ำตาลปี๊บครับ ใส่เยอะมากลองหวานนะครับ แล้วเราก็ตั้งกระทะผัดเครื่องที่เราโขลกไว้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่หมูบดลงไป ผัดหมูให้สุกนะ ตามด้วยกุ้งสดครับที่เราเตรียมไว้ ใส่กุ้งลงไปเลยครับ ผัดจนกุ้งสุกครับผม แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ ผมใส่สองช้อนนะฮะ แล้วก็ผงปรุงรสสำเร็จรูปนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมาก พอกุ้งสุกเราก็ใส่ถั่วลงไปครับ พอกุ้งสุกเราก็ใส่ถั่วลงไปนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใส่ใบแมงลักเลยครับผม สร้างความหอม หอมใบแมงลักรสชาติก็จะดีขึ้นครับผม อร่อยมากขึ้น จัดจานกันเลยครับ สวยงามครับผม สุดท้าย เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่าผมลืมอะไร ลืมใส่หอมใหญ่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใส่หอมใหญ่ก็ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนเดิมครับผม <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำก็ ถ้าใส่หอมใหญ่ลงไปด้วยก็จะ อร่อยแล้วก็สวยงามมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ไม่มีหอมใหญ่ก็ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนเดิมครับผม สวยงาม ทำตามกันได้นะครับ ไม่ยากเลย ถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้ได้กลิ่นด้วยนะครับ กลิ่นนี่หอมมากเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอาหารจานแซ่บครับผม